คลิปวิดีโอแนะนำการใช้ งานตู้เซฟดิจิตอลนะครับผม ตัวตู้เซฟนะครับจะมีถุงใส่กุญแจมานะครับสองดอกนะครับผม กุญแจดอกซ้ายนะครับผมจะเป็นกุญแจล็อกตัวทำงานระบบดิจิตอลนะครับ ส่วนจุดตำแหน่งใส่กุญแจดอกขวานะครับ จะซ่อนอยู่ตรงนี้ครับผม ในการเปิดใช้งาน แบบอนาล็อกนะครับผมแบบธรรมดาเลยต้องใช้กุญแจสองดอกนะครับในการจะเปิดตัวตู้เซฟได้ครับ เป็นอย่างนี้ครับผม ส่วนการใช้งานระบบดิจิตอลนะครับ <coughs> กุญแจดอกนี้จะเป็นระบบล็อกดิจิตอล ถ้ากรณีเป็นล็อก อีกชั้นหนึ่งนะครับผมถ้ากรณีที่มีคนรู้รหัสเราแต่เรากดล็อกไว้อย่างนี้นะครับ ถึงกดรหัสถูกต้องก็จะเปิดไม่ได้ครับผม อันนี้การปลดล็อกระบบดิจิตอลนะครับ ครับผมขั้นตอนสำหรับกุญแจเรียบร้อยครับผมต่อไปสู่ขั้นตอนการตั้งรหัสผ่านนะครับผม ให้เรากดหมายเลขรหัสเดิมนะครับผม กดสี่เหลี่ยม แล้วก็กดดอกจันครับ ทีนี้ก็จะเป็นการตั้งค่ารหัสผ่านใหม่นะครับผม อินโฟ เรียบร้อยครับอันนี้จะเป็นรหัสผ่านใหม่เลยครับผม โอเค รีเช็คอีกรอบนะครับ ใส่รหัสเดิม error ครับผม โอเคเรียบร้อยครับ สำหรับขั้นตอนการตั้งวันที่นะครับผม รอให้ไฟดับ กดดอกจันครับผม เดี๋ยวเราก็เริ่มตั้งวันที่ได้เลย วันที่ยี่สิบสี่เดือนครับผม ปีครับ แล้วก็จะเป็นเวลา แล้ววัน วัน ของสัปดาห์นะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เรากดตัวเลขวันให้หนึ่งถึงเจ็ดเลยครับจะเป็นตัวเลขวัน ด้านภายในของเซฟนะครับ ปูนหางลายอย่างดีครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับผมจะอยู่ตรงที่ประตู ประตูเซฟ และในการกรณีที่เราจะเพิ่มชุดรหัสนะครับ จะมี ปุ่มสีเขียวนี่ครับผม เป็นปุ่มเพิ่มชุดรหัสนะครับผม จะกดปุ่มสีเขียวนี้และกดรหัส ใหม่ที่หน้าตู้นะครับ จะเป็นการเพิ่มชุดรหัสอีกชุดหนึ่งนะครับผม แต่แนะนำในการตั้งรหัสผ่านนะครับผมใช้ชุดรหัสเดียวดีที่สุดครับผม หรือว่าลูกค้าจะเพิ่มชุดรหัสเป็นหลายๆชุดก็ได้ครับ ตัวตู้เซฟก็จะมีชั้นด้านในอีก ตัวแผ่นกระจกชั้นนี้ปรับระดับได้นะครับผม ระบบการใส่ถ่านนะครับผมจะอยู่ด้านบน ด้านในขอบตู้นะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะครับผม และสำหรับกรณีที่ถ้าถ่านในตู้หมดนะครับผม ตัวตู้ด้านในจะมีกล่องใส่ชุดถ่านสำรองครับผม ในกล่องจะเป็นกล่องที่ใส่ตัวถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะครับ เปิดฝาด้านในแล้วใส่กล่องได้เลย ส่วนตำแหน่งที่ ใส่ ตัวกรณีถ่านภายในตู้หมดนะครับผม จะมี ช่องเสียบ ตัวถ่านสำรองด้านนี้ครับ แล้วก็เราจะใช้ตัวไฟในตู้ได้ เพื่อเปิดตู้ออกมาเปลี่ยนถ่านด้านในนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการแนะนำ การใช้งานตู้เซฟดิจิตอลครับ